วึงหันมาหน่อยพี่ดูหน่อย นี่วึงเป็นอย่างนี้ นี่ขนยาวมีถุงเท้าด้วย ถุงเท้าหมดเลยนะ อันนี้ตัวเมีย ขนยาวนี่ตัวเมีย โอเค แล้วก็ หนู ดูซิสีครีมหนูอะ มาดูสีครีม สีครีมนี่ก็ตัวเมียสีครีมหมดเลย หืม สีครีม เหมือนมีอยู่แล้วสองตัวเลยอยากได้เพิ่มอีกตัวหนึ่ง มาดู นี่ตัวเมีย เป็นสีครีมแบบนี้ ขาลูก เหนียวเหนียว แล้วก็ตัวนี้ แสดงว่าคอกนี้ไม่มีขาวดำแล้วนะ